ไปใกล้ๆเลย
เรามาตามล่าหาฟองนม ตอนนี้ฟองนมอยู่ในทะเลสาบนะคะ ฟองนม ทำอะไร ทำอะไรตรงนั้น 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 ร้อนเหรอ จับปลาได้กี่ตัวแล้ว อย่ามา อย่า เฮ้ย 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 หมาทะเลาะกับหางตัวเอง เอาแล้ว เอาแล้ว เป็นไง ร้อนเหรอ ร้อนไหม ร้อนไหม ไปแล้วนะ ทำไมคะ ทำไมคะ ไปเล่นน้ำต่อไป ไปจับปลาต่อ ไปดูในถังดิ ในถังมีปลากี่ตัวแล้ว ฟอง ฟองนม ในถังมีปลากี่ตัวแล้ว ดู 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 หน้าชงน ทำหน้าชงน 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 เด็กคนนี้ เด็กคนนี้ขี้ดื้อ นี่ดูเล่นน้ำ นี่สระว่ายน้ำส่วนตัวของฟองนม <laughs> ฟอง ฟองนม นี่ หันมาทางนี้ดิ อ่ะ ไปเล่นน้ำ ออกมาได้ไงเนี่ย ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ บายบาย โดนตีแน่แก แกโดนตีแน่